จบข่าวและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครลมพัดผ่านดาวและสารวัตรใหญ่เป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ทัทธมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ไปชมภาพการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ดำเนินมานานกว่า 2 สัปดาห์แล้วนะครับ โดยวันนี้อิสราเอลได้โจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในฉนวนกาซากว่า 320 จุด พร้อมประกาศจะเดินหน้าโจมตีให้หนักขึ้นอีก และเตือนว่าการสู้รบนั้นอาจจะกินเวลายาวนานต่อไปอีกหลายเดือนครับ
สหประชาชาติเผยมีผู้พลัดถิ่นภายในฉนวนกาซาแล้วราว 1.4 ล้านคนค่ะลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ